สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้มีการร่วมกิจกรรมนะคะ ปลูกต้นไม้ค่ะ
สวัสดีครับ ดังๆโรงเรียนบ้านพลอยครับมาในโท้นสีเหลืองกับน้ำเงินคล้ายๆกันเลย
นักเรียนดอนทอยมาแล ว ดอนทอย
ผมดูแล้วท่านก็บอกว่าคนงานศึกษากับดทน่าจะทะเลาะกันอยู่นะครับดังนั้นผมต้องแบ่งข้างครับโอเคครับเดี๋ยวเชิญน้องๆหนูๆ
ดอนทอย <laughs>
ครับ โอเคครับเชิญครับน้องๆหนูนักเรียน
ดอนทอยมาแล้วดอนทอย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทาง คุณครูนะครับที่นำนักเรียนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับโรงเรียนบ้านพลอย
ค่ะ
นะครับน่ารักทุกคนเลยนะครับ
คุณพ่อขาสวัสดีค่ะ
ใส่ชื่อเป็นไหมครับ
โรงเรียนโพนงามศึกษาก็มา
ช่างภาพสื่อมวลชนนะครับถ่ายรูปนะครับ
ร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้นะคะ
ภาพกิจกรรม
ลดโลกร้อนค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับท่านทางเจ้าวาดนะครับวัด นักบุญเซนต์โยเซฟนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
รอบหนองทอยค่ะ
มาเก็บภาพที่ระลึก
หนองทอย
นะครับ
ปลูกต้นไม้รอบหนองทอยนะคะ
ภาพบรรยากาศนะครับ ของเด็กนักเรียนนะครับเราจะทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับเป็นการปลูกจิตสำนึกให้
ชมบรรยากาศก่อนนะคะ วันนี้จะเลือกเอาว่าสันไผจะเอามุมใดไผจะปลูกมุมใด
น้องๆหนูนักเรียนนะครับได้รู้จัก เขาเรียกว่าอะไรอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับอนุรักษ์ต้นไม้
จกเสียม <laughs> จอบเสียม
ป่าไม้ นะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับโตขึ้นก็จะได้เห็นแล้วว่าต้นนี้แหละที่เรามาปลูก นะครับ
ต้นที่เราปลูกก็จะได้เห็น
ขอบคุณเจ้าที่ทาง
ขนาดไปปลูกอยู่
กองสำนักปลัดกองสวัสดิการกองคลัง
สำนักปฏิบัติธรรมอันบวรนาคราชนะปลูกต้นโพนะ
ขอบคุณทางคณะคุณครูด้วยนะครับที่นำเด็กนักเรียนมาร่วมกิจกรรมนี้
สูงใหญ่แล้วค่ะ นะ ร่วมกิจกรรมแล้วก็เพื่อจะ
ลำโพงผมก็เริ่มบอยาก
เป็น สัญลักษณ์ของตัวเองที่ปลูกต้นไม้นะคะ
ลำโพงผมก็เริ่มบอยากสู้แล้ว นะครับ
ท่านนายก
อันนี้คือหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่อยากเป็นครู
กำนันนายกกำนัน
อุ้ยเราจะไม่พูดในสิ่งนี้นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณน้องๆหนูนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับเราเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับน่าจะพร้อมกันละ หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จนะครับเดี๋ยวจะให้ ทาง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับเข้าแถว นะครับโดยเราจะทำพิธีการเปิดโครงการนะครับอย่าง วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก ท่านนายกเทศมนตรีนะครับตำบลสามัคคีพัฒนา นะครับนายทรัพย์ประสงค์ดีนะครับเป็นประธานใน พิธีเปิดโครงการในวันนี้ ขอบคุณผู้นำชุมชนด้วยนะครับทางท่านกำนันนะครับ
ค่ะบรรยากาศจะที่จะปลูกต้นไม้นะคะเนี่ย
ท่านกำนันตะนะครับท่านกำนันพรชัยพันธิราช
รอบหนองทอยค่ะ
ท่านผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านครับที่ผมไม่ได้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
แจ้งอ่านรายชื่อท่านนะครับก็ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
มาจากโพนงามศึกษา แล้วก็ดอนทอย
ผู้นำชุมชนอสมจิตอาสาพระราชทาน
อสมโอ้จิตอาสา
นะครับ วันนี้ถือว่าพร้อมเพรียง
จิตอาสานะบ่ได้ใส่ชุดมา
ใครที่ร้อนน้ำดื่มเรามีบริการนะครับ
บ่ได้ใส่ชุดมาเลยจิตอาสา
ก็ลืมมันก็ไปใส่เสื้อเอาเสื้อเหลืองมาทับ <laughs> ทีแรกลงมาเอา
ขอบคุณทาง
ก็ใส่เสื้อเหลืองเลยว่าลืมเลย
เจ้าที่ ทุกกองนะครับจากเทศบาลตำบลสามัคคีพัฒนา
ก็เป็นจิตอาสาอยู่นะคะแต่ไม่ได้ใส่ชุดมาค่ะ
สำนักปลัด กองคลัง
มาถ่ายวิวถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ
กองช่าง กองการศึกษา กองสวัสดิการและสังคมนะครับแล้วก็กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนาฬิกา20 นาทีนะครับอีกสักครู่นะไม่เกิน10 นาทีนะครับเราจะทำพิธีการเปิดโครงการนะครับแล้วก็จะ
นักเรียนดอนทอยนะคะนักเรียน
หมดหลายแป๊บเดียวนะครับปลูกคนละ2
2,000 ต้น
ต้นก็น่าจะหมดพอดีครับ
อันนี้จุดลงทะเบียนนะคะ
น่าจะเสร็จไม่ น่าจะเกิน5ที่ To be number one น้องโรงเรียนบ้านดอนทอย หันหน้ามาตรงนี้นะครับตั้งแถวครับผมไปเลยค่ะ เรียนเชิญจิตอาสานะครับพระราชทานทุกคนเจ้าที่เทศบาลทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับ เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวตำบลสามัคคีพัฒนาประจำปีงบประมาณ 2567 นะครับ เชิญผู้นำชุมชนครับเชิญ ผู้ใหญ่บ้านด้วยจิตอาสาพระราชทานครับเชิญเจ้าที่แต่ละกองด้วย เข้าแถวครับ
มื้อนี้แอดมินน่ะบ่ได้ใส่ชุดจิตอาสานะคะ มาถ่ายคลิป มาถ่ายบรรยากาศนะคะ ถ่ายบรรยากาศนะคะแอดมินไม่ได้ใส่ชุด
โอเคครับสวยงามครับ
จิตอาสานะคะ ระวังนะ
โอเคครับได้ เรียนเชิญเรียบร้อยครับเรียนเชิญมาครับ ครับผม สวยงามครับขอบคุณผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับผม ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ในโอกาสนี้นะครับใครขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสามัคคีพัฒนา นายทรัพย์ประสงค์ดีแล้วก็เชิญ คุณพ่อด้วยนะครับทางท่านกำนันนะครับ ได้ ท่านนายกนะครับเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวตำบลสามัคคีพัฒนา ประจำปีงบประมาณ 2567 ให้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกครับผม
กราบนมัสการพ่อเจ้าวัด คุณพ่อขวัญ เรียนท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วย ท่านรองนายกเทศมนตรี คณะครูนักเรียนจากโรงเรียนโพนงามศึกษา โรงเรียนบ้านดอนทอย และก็ ทางเทศบาล วันนี้พวกเรา ได้มีโอกาสมาบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีขาว โดยเป็นต้นไม้ ซึ่งต้นไม้นั้นมีคุณค่าสำหรับชีวิตของพวกเรา เพิ่มพื้นที่สีเขียว ประทานอภัย ใกล้กับนั่นมรดตื่นเต้นเนาะ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับ เทศบาลเราและก็หมู่บ้านเราไปในตัวด้วย เพราะฉะนั้นในวันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณ ทางท่านกำนัน น้อมนมัสการพระคุณของคุณพ่อที่มาร่วมเป็นกำลังใจ และนักเรียนจากโรงเรียนโพนงามศึกษาโดยการนำของท่านอาจารย์นิรภัยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงวันนี้สองมือเล็กๆของพวกเราตรงนี้จะช่วยสร้าง ต้นไม้ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับหมู่บ้านของพวกเราไปในตัว และก็โดยเฉพาะ น้องๆจากโรงเรียนโพนงามศึกษาได้ยินท่านหัวหน้าดีว่าต้นไม้แต่ละต้นที่ปลูกในวันนี้แล้ว มันจะเป็นความทรงจำเวลาผ่านไปผ่านมา ถ้าต้นไม้โตทันพวกเรา ก็จะได้มีโอกาสมานั่งดูหนองทอย ใต้ต้นไม้ที่พวกเราปลูกด้วย ในการที่จะมาคุยกัน มาพบปะสังสรรค์ เพราะฉะนั้นในวันนี้ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง พ่อเจ้าวัด ท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้ช่วย และก็จิตอาสาทุกคนในวันนี้ที่ทางเทศบาลได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา พวกเราก็จะเริ่มต้นฤดูฝน พร้อมกับปลูกต้นไม้ลงในพื้นที่เพื่อที่จะให้เจริญงอกงามต่อไป เหมือนชีวิตของน้องๆเด็กๆจากประถมไปสู่มัธยม แล้วก็กลายมาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกับต้นไม้ที่พวกเราปลูกในวันนี้ ก็ขอให้ผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนนะครับ และก็โครงการในวันนี้จงประสบความสำเร็จ บัดนี้ได้เวลา ที่เหมาะในการที่จะลงต้นไม้บน ในพื้นดิน เพื่อที่จะทำให้เจริญงอกงามต่อไปในอนาคตครับ ขอเปิดโครงการณบัดนี้ครับ
ครับผมก็ขอกราบขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้เกียรติเปิดโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวตำบลสามัคคีพัฒนานะครับลำดับต่อไปขอ อนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันได้พบปะนะครับ เพื่อพบปะกับทีมงานจิตอาสาแล้วก็เจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับ ในการใช้สถานที่หนองทอยแห่งนี้นะครับ ในการเป็น พื้นที่เพาะปลูกนะครับ หลังจากที่มีการขุดลอกเราก็มีการปลูกต้นไม้ก็ถือโอกาสตัวนี้ใช้โอกาสเรียนเชิญท่านกำนันครับได้พบปะครับผม
ครับก็กราบนมัสการคุณพ่อเจ้าอาวาสนะครับ คุณพ่อขวัญทินวันก็เรียนนายกเทศมนตรีนะครับ ท่านทรัพย์ประสงค์ดีพร้อมคณะผู้บริหารนะครับ คณะครูจากโรงเรียนพลนำศึกษาโรงเรียนบ้านนนทอย สมาชิกจิตอาสาพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่เราจะมอบพื้นที่สีเขียวให้กับบริเวณหนองทอย หลังจากที่ เราเริ่มต้นฤดูฝน พื้นที่บริเวณหนองของเราก็เพิ่งขุดลอกไหลทาง ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันเหมาะนะครับ เพราะว่าผมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน ท่านผู้ใหญ่บ้านกิติชัยก็คุยกันอยู่ ว่าจะไปขอต้นไม้มาปลูก เพราะว่าป้องกันการชะล้างหน้าดิน พอดีก็ได้คุยกับทางเทศบาลเทศบาลบอกว่าได้รับโครงการมาแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสอันเหมาะนะครับ วันนี้เราจะมาร่วมกันในการปรับปรุงภูมิทัศน์หนองทอย ก็ขอบคุณทางทีมงานเทศบาลนะครับท่านนายก ที่ผลักงบประมาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ รอบหนองทอยก็รับงบประมาณเข้ามา ตอนนี้ก็มีพี่น้องหลายคนมาออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็น ถ้าเราปรับภูมิทัศน์ให้มีต้นไม้มีอะไรขึ้นสวยงาม ก็คงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก แห่งหนึ่งของตำบลสามัคคีพัฒนานะครับแต่เป็นสถานที่ออกกำลังกาย ฉะนั้นก็ขอบคุณทางเทศบาลนะครับที่ผลักงบประมาณติดประสานงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผลักงบประมาณลงมาเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ดูแลพื้นที่ให้เป็น ที่ศูนย์รวมของตำบลสามัคคีพัฒนานะครับ เราจัดกิจกรรมต่างๆหนองทอยก็พร้อมที่จะใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องแขกผู้มีเกียรติจิตอาสาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านนะครับเป็นอย่างสูงที่ได้พบปะและก็พูดคุยกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วต่อไปขอถ่ายภาพที่ระลึกครับ ขอเป็นชุดของจิตอาสาแล้วก็ผู้นำชุมชนครับผู้บริหารก่อน ด้านหน้าครับ ถ่ายเป็นชุดนะครับ
ให้ชม
เดี๋ยวน้องๆหนูรอสักครู่ To be number one
บรรยากาศพอ แค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่จ้า
นะครับ เชิญผู้บริหารจิตอาสาครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า
เชิญครับชุดแรกก่อน